คลิปนี้จะเป็นการ แนะนำ การใช้อุปกรณ์อย่างอื่นนอกจากเครื่อง PC ตั้งโต๊ะในการเรียน e-learning นะครับ คือโปรแกรม e-learning เนี่ย เราสามารถที่จะ ใช้อุปกรณ์ต่างๆ เรียนได้เลย ไม่ว่าจะเป็นแท็บเล็ตนะครับ มือถือในระบบ Android หรือว่า iPhone นะครับ ใช้ได้หมดนะครับ เพราะฉะนั้นเพราะว่ามันอยู่ในอินเทอร์เน็ตด้วยนะครับ ทีนี้การใช้เนี่ยเราจะใช้ยังไงและติดตั้งยังไงนะครับ ไม่ยากนะครับ อันดับแรกนะครับ ให้เรา ไป search ใน ตัวแอปพลิเคชันก่อนนะครับ ถ้าเป็น Android ก็น่าจะเป็น Play Store ใช่ไหมครับ ถ้าเป็น iOS นี่ก็จะเป็นพวก iPhone นี่ก็จะเป็น App Store นะครับ พอดีผมใช้ iPhone เดี๋ยวผมจะขอแนะนำในการใช้ติดตั้ง ตัวแอปพลิเคชันสำหรับ e-learning นะครับ อันดับแรกเลยนะครับ ให้เราเข้าไปใน App Store นะครับ ถ้าเป็น Android ก็จะเป็นใน Play Store นะครับ หลักการคล้ายๆกันเลยนะครับ พอเข้ามาได้แล้วนะครับ ให้เข้าไปที่ ถ้าเป็น iPhone จะเข้าไปที่ App Store นะครับ แล้วก็คลิกคำว่าค้นหาตรงนี้นะครับ ค้นหานะครับ ตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับ ค้นหา ค้นหาแล้วให้เราพิมพ์คำว่า Moodle นะครับ เพราะว่าโปรแกรม e-learning ของเราเนี่ย ใช้แพลตฟอร์มของ Moodle นะครับ เป็นแพลตฟอร์มที่ใช้กันทั่วโลกและก็ในมหาลัย ต่างๆ ใช้กันเรียนจริงๆนะครับ ในการออนไลน์ คลิกพิมพ์คำว่า Moodle นะครับ แล้วก็กด search ไปนะครับ ก็จะเจอนะครับ จะขึ้นแอปขึ้นมา มันจะมีคำว่า Moodle กับ Moodle Moot นะครับให้เราลงตัวแรกนะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ครับ อย่าลงตัวนี้นะครับ ให้ลงตัวแรกครับ ตัวนี้นะครับ แล้วเราก็ติดตั้งไปนะครับ ติดตั้งไปตามขั้นตอนนะครับ นะ ต่อไปถ้าเราจะเริ่มใช้งานนะครับ เราก็จะเปิดแอปพลิเคชันขึ้นมานะครับ ในมือถือของเราที่ติดตั้งแล้วก็จะขึ้นอย่างนี้ใช่ไหมครับ ให้เราใส่ site ตรงนี้ เป็น ppklearning.org นะครับ /moodle นะครับ แต่อันนี้มันอาจจะยากนะครับ ให้เรากดสแกน QR code นะครับ กดตรงนี้แล้วเราไปสแกนตรงไหนนะครับแป๊บหนึ่งครับ นี่การสแกนเนี่ยนะครับ ให้เราไปเข้าในโปรแกรมใน PC ก่อน นะครับ แล้วก็เข้าล็อกอินไปให้ได้นะครับ ล็อกอินได้ เมื่อล็อกอินแล้วให้เราคลิกตรงสามเหลี่ยมเข้าประวัติส่วนตัวนะครับ ตรงนี้เลื่อนขึ้นมาจะมีคำว่า QR code ตรงนี้นะครับ กดเข้าไป สแกนตัวนี้เข้าไปนะครับ สแกนปุ๊บ มันจะเข้ามาสู่ที่หน้านี้ มันจะเข้ามาสู่ที่หน้านี้นะครับ หน้านี้นะครับ กด next ไป next ไป next ไปเสร็จปุ๊บ มันจะเอาจำค่านี้มาให้เลยนะครับ ppklearning.org/moodle นะครับ กดโอเคไป ขึ้นอะไรไม่ต้องสนใจกดโอเคไปนะครับ แค่นี้ครับ แค่นี้ ทีนี้การเข้านะครับ การเข้าเนี่ย มันก็จะให้เราเข้า username กับ password นะครับ username กับ password พอเข้าได้แล้วเสร็จแล้วเนี่ยมันก็จะขึ้น แต่ท่านต้องใส่ให้ถูกต้องเหมือนกับใน PC นะครับจำรหัสให้ได้นะครับ เมื่อเข้ามาได้แล้ว ก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้ครับ มันก็จะขึ้น Dashboard กับ Site Home นะครับ ท่านก็เรียนในนี้ได้เลย มันก็จะขึ้นรายวิชามาให้นะครับ เหมือนกับ PC ทุกอย่างนะครับ เรียนที่ไหนก็ได้นะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ